สวัสดีทุกท่าน ข้าคือเกริวกันชุบ อีกไม่กี่วันข้าก็จะตก meta แล้วสินะ แต่ไม่เป็นไร ข้าคิดว่าพวกเจ้าคงใช้งานข้าคุ้มแล้วล่ะ เป็นเวลา 8 เดือนแล้วสินะ ที่ข้าอยู่กับพวกเจ้ามานาน ทุกคนคงจะเบื่อข้าเต็มทนละ เพราะคอของข้ามันช่างนาน ยืดเยื้อ กินเวลาจริงๆ คนยิ่งรีบๆอยู่ ให้ตายสิ ข้าจะได้กลับไปเป็นลูกน้องท่านโบรอสเหมือนเดิม เอานะ ไหนๆก็จะตก meta แล้ว ข้าก็จะมาซัดพวกเจ้า ให้หมอกกระเตงตุ๋ย เพื่อเป็นการอำลา meta แต่ก่อนจะจากไป ข้าอยากจะบอกพวกเจ้าไว้ว่าวาริวาริโนฟูเรเตะเล่นใครดีล่ะวันนี้ เอาใครดีนะ ก็สวัสดีครับพบกับผมมอมี่เช่นเคยนะครับหรือว่า5พยักหนีนะแต่วันนี้ไม่ได้มากับ ID 5พยักหนีนะครับวันนี้มากับ ID พี่เอนะครับหรือว่า AX ลุงนั่นเองนะครับเป็น ID ลุง12นะครับวันนี้เราอยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาอำลาคอเกริวกันชุบกันนะครับ ไหนๆก็จะตก meta แล้วนะจะได้เปลี่ยนคอแล้วนะครับก็วันที่1นะครับตัวสวินดูดม้าเฮ้ยตัวสวินขับเคลื่อนนะครับจะเข้ามาแทนที่เกริวกันชุบนะครับเราจะได้ใช้คอใหม่เพื่อมาต่อสู้กันแล้วครับจะไม่ต้องยืดเยื้อกันอีกต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะมาอำลา meta กันนะ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปดูเกริวการชุบของเราก่อนนะกดมาที่ตัวละครนะครับทุกคนแล้วก็มาที่ เห็นไหมมันพูดเหมือนตอนที่ผมพูดตอนต้นคลิปเลยนะวาริวาริโนฟูเรเตะ <laughs> อ่ะตอนนี้เกริวเราเป็น part 12นะครับก็คือ part 12นะทุกคนแล้วมาดูของกันนะครับ นี่หนวดปลาหมึก4ดาวอันนี้เพิ่มความแรงมากนะครับหนวดปลาหมึก4ดาวเนี่ยแรงจัดๆเลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นจักรกลนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนๆเลยนะการ์ดเบาก็นี่เลยครับอย่างเอา6ดาวโคตรสูตรครับโคตรสูตรครับทุกคนแล้วมาดูนะครับพลังโจมตีอยู่ที่2.4 ล้านนะเลือดอยู่ที่7.6 ล้านครับแล้วก็ความเร็ว488นะครับอัตราคี60%นะ damage คีอีก 182.95 นะครับโคตรสุดนะครับโคตรสุดนะครับวันนี้เราจะไปเล่นใครกันดีนะทุกคน ก็เอาจริงเราก็อยู่กับคอเกริวมานานมากเลยนะทุกคนเราอยู่มาประมาณ8 เดือนอะผมย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสุ่มเกริวอะ8 เดือนเลยนะครับทุกคนนานมากเลยนะเกือบปีอะก็เดี๋ยวจะได้อยู่กับคอใหม่แล้วนะครับเป็นคอสวิงขับเคลื่อนนะผมว่ามันก็เท่อยู่นะครับมันเป็นม้าเลยนะเป็นม้าแบบมีสี่ขาเลยนะครับ ulti แบบพุ่งเข้าไปฟิวแล้วก็มีไฟฟ้านะครับเหมือนซาสึเกะเลยนะ เท่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาหาซัดคนนะเราก็ซัด5พยัคฆ์ก็เบื่อแล้วนะ ซัดไข่ดีนะ ซัดบักไรโน่ดีไหม ซัดไรโน่ดีไหม เอาบักไลโน่ดีกว่าบักไลโน่เนี่ยบักไลโน่ <laughs> มันเป็นคอบอมมาดิบักไลโน่เดี๋ยวมาดูบักแม็กดิ บักแม็กใช้คอนอย่างใช้คอเกลิวะเดี๋ยวเรามาซัดกับน้องชายผมเองเนี่ยครับ YouTube Morming หรือว่าน้องแม็กนี่เป็นน้องชายแท้ๆผมเลยนะครับอ่ะไป ซัดกันเลยครับเราจะมาอำลาคอเกลิวเราก็ต้องใช้คอเกลิวแล้วก็ต้องซัดกับคนที่มีคอเกริว
วาริวาริโนฟูเรเตะ
ไปเลยมา ฟืบนะครับเข้าสู่การต่อสู้นะครับเริ่มต่อสู้เปิดมาที่ King Engine ของฝั่งเราครับเราได้เปิดก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบนะครับมา buff เบิร์บอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วก็มาซัดกันนะครับก่อนหนึ่งก็ต้องกดไปที่ auto ก่อนนะครับชึบไป King Engine จูมบุ้ง นี่เข้าไป6 damage นะครับทุกคนตอนนี้ครับไอ้จ่อยก็เข้าไปต่อยไอ้จ่อยก็เข้าไปต่อยที่เกริวหูอย่างแรงอ่ะต่อยหมัดเดียว12 ล้านเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะเกริวสุดเลยนะครับติดโล่เลยครับเอาละครับจู่โจบ้าข้างจากราชาทะเลลึกนะครับเข้าไปต่อยตั้มตั้มตั้ม4 ล้าน 9นะอันนี้ไล่อันตีอยู่นะครับดวงนะครับระบำข้างวินาศได้เวลาต่อยไปที่กระบองเหล็กตั้ม11 ล้าน 2นะครับกระบองเหล็กก็ติดโล่ไปแล้วนะครับขึ้น super telekinetic ครับชิวๆจากฝั่งเรานะครับตอนนี้ buff ก็หนำแดงอยู่นะครับแซ่ฟ้าทลายภูผานะครับจากฝั่งนู้นเตะเข้ามาครับ2 ล้าน 7ครับไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่คือ super telekinetic ครับ ต่างคนต่าง buff นะครับโบลอครับยิงมาครับระเบิดทุ่มดาวครับ นี่ครับล้านกว่านะครับไม่รู้สึกครับไม่รู้สึกมาได้เวลาครับย่อยยับในหมัดเดียวตอมมือของเราครับเข้าไปฟัน36 ล้านโคตรแรงครับโคตรแรงตอนนี้ฝั่งนู้นติดโล่ไปทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับฟันไปที่แถวล่างต่อนะครับโบลอก็ติดโล่ตอนนี้ติดโล่ไป5ตัวแล้วนะครับติดโล่5ตัวมาครับจู่โจมบ้าข้างจากราชาทะเลลึกของเรานะครับ32 ล้านเท่ากับฝั่งนู้นติดโล่ไปทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับคือ super telekinetic นะครับลงไปซ้ำต่อนะครับเข้าไปที่25 damage นะครับตอนนี้ไอ้จ่อยเข้าไปต่อยต่อนะครับ ไอ้จ่อยเข้าไปต่อยต่อนะครับมาครับ double โดนครับ double โดนครับยิงครับจิ้ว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 นะครับจิ้วจิ้วอยู่กันอยู่นะครับตอนนี้โดนสะท้อนมา59ล้านโคตรแรงเลยนะครับคือ super telekinetic ปุ่มมาต่ออีกแล้วนะครับมาซัดกันนะซัดกันแบบยาวๆนะครับไอ้จ่อยเข้าไปต่อยไอ้จ่อยเข้าไปต่อยที่อะตอมิกนะครับต่อยหน้าเลยนะเห็นไงถึงตัวเล็กแต่หมัดหนักนะครับตัวเล็กแต่หมัดหนักนะครับหมัดกุนขแมนะครับหมัดกุนขแมมาแล้วนะครับตอนนี้ buff กันอีกแล้วนะครับเอื้อบัตรไอ้จ่อยก็เข้ามาต่อยนะฝั่งตรงข้ามนะครับเป็น tank top passive 1นะครับก็เลยมีจ่อยให้ตัวเดียวนะฝั่งเราโกงกว่านะครับ passive 2มี2ตัวนะครับแล้วก็ดวงเข้าไปต่อยต่อนะครับ มาแล้วครับอะตอมิกนะครับย่อยยับในหมัดเดียวจากฝั่งของน้องแม็กนะครับฟันมาที่แถวบนครับ18 ล้านครับอะตอมิกเราล่วงไปแล้วนะครับมาแล้วย่อยยับในหมัดเดียวเข้ามาที่แถวกลางต่อนะครับตอนนี้เกริวกับอะตอมิกของเรานะครับติดโล่ไปแล้วนะครับโดยจ่อยต่อยครับ1ตัวครับตื่นเลยนะครับมาแล้วครับดวงของเราระบำข้ามพินาศได้เวลาไล่ต่อยคืนที่อะตอมิกซามูไรมาแล้วก็ผัดกันสะท้อนกันไปเนี่ยตอนนี้กระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับปั่นครับบูปั่นไปที่แถวข้างหลังนะครับแนวหลังนะ3ตัวนะครับติดโล่นะครับตอนนี้ปั่นที่ราชาทะเลลึกต่อนะครับ อยู่แล้วก็ปั่นนี้3ตัวหลังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราติดโล่ไป3ตัวนะครับเหลือ2ตัวแล้วนะครับตอนนี้มา คราวนี้ได้เวลาราชาทะเลนะครับจู่โจมมาข้างต่อยที่กระบองเหล็กนะครับนี่ล่วงไหมกระบองเหล็กล่วงไหมไม่ล่วงนะครับแต่ติดเหนียวนะครับไอ้จ่อยเข้าไปซ้ำต่อไอ้จ่อยเข้าไปซ้ำเฮ้ยอะตอมิกล่วงไปแล้วนะครับกระบองเหล็กก็ลงไปนอนฟุบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับบัวลอยเข้ามาต่อยธรรมดาที่ดวงนะครับเอาแล้วครับมาแล้วจ่อยก็ต่อยมานะครับมาโกคสึก็จะตายนะครับติดพิษจะตายนะโกคสึตีเข่ามาที่ดวงนะครับตีเข่าธรรมดานะครับไอ้จ่อยเข้ามาต่อยซ้ำนะครับคราวนี้ครับได้เวลาแทงท็อปมาสเตอร์ของเรานะครับจู่โจมว่าระเบิดจู่โจมนะครับปาหินใส่ตั้มปาหินใส่แทงเขาพังฝั่งนู้นนะครับล่วงไปเลยนะครับมาแล้วครับจู่โจมบ้าคลั่งนะครับจากราชาทะเลลึกเข้าไปต่อยโอ้โห42 ล้านตอนนี้อีกานะครับอีกายังอยู่นะครับแต่เจ้าของอีกาล่วงไปแล้วนะครับเจ้าของอีกาล่วงไปแล้วนะไอ้จ่อยก็ต่อยไปที่เกริวต่อนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือไม่เหลือแล้วครับ <laughs> เหลือแค่กระบองเหล็กนะครับโบลอนก็โดนหมัดไอ้จ่อยล่วงมาครับสนามแรงบิดต่อนะครับระเบิดจู่โจมครับจากแทงทอมมาเตอร์ครับ ตุ้ม มาแล้วครับมา ย่อยยับในหมัดเดียวนะครับตอมมือของเราครับค่อยฟันต่อปั๊บ ล่วงไหม ล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหมน้องต่อยธรรมดาจากด้วงไปนี่ไอ้จ่อยต่อยซ้ำต่อไอ้จ่อยซ้ำมาอีกนะครับล่วงไหมล่วงนะครับแต่ยังไม่ดับนะครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาไม่ได้ปั่นนะครับเพราะว่าติดเหนียวอยู่นะครับนี่ครับติดเหนียวติดเหนียวนะครับมา ฟึบย่อยยับในหมัดเดียวครับ มา ย่อยยับในหมัดเดียวต่อนะครับ ติดเหนียวติดเหนียวติดเหนียวแล้วก็โดนในจ่อยโดนในจ่อยเข้าไปอีกนะครับโดนในจ่อยเข้าไปอีกเรียบร้อยลุกไหมลุกไหมลุกอยู่นะครับลุกอยู่ลุกอยู่ลุกอยู่มา ชุบคือ super telekinetic นะครับจากเกริวกันชุบ ล่วงไหมล่วงเรียบร้อยนะครับ2 turn นะครับเกริวกันชุบของเรานะครับโนหนึ่งนะโนหนึ่งนะสุดยอดมากทุกคน เรามาสุดยอดอยู่แล้วเรามาสายเกริวนะครับก็มาละอำลงอำลาเมตรงเมตากันนะประมาณนี้เลยนะซัด5พยักเหนื่อยแล้วนะครับซัดตลอดทุกคลิปเลยนะวันนี้ก็ขอเปลี่ยนบ้างนะครับเป็นน้องชายผมเองนะครับ <laughs> เป็นน้องชายของผมเองนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้สุ่มอัศวินจักรกลร่าง2นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอัศวินจักรกลร่าง2มันจะประมาณนี้นะนี่รูปร่างมันเท่นะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูที่หน้าไอ้นี่ก่อนมันจะเป็นหน้าแข่งขันต่อภาคนี่นะครับทุกคนเท่ไหมมันเป็นม้านะครับแล้วก็มีหางดูเดี๋ยวหางแบบหางก็เท่นะหางก็คือเท่นะครับจริงๆตัวก็คือเท่เลยนะครับนี่แล้วก็มาดูที่หน้านี้ได้นะมันจะมีรูปร่างให้เราได้รับชมอยู่นะครับแล้วก็กดมาที่ด้าน R บวกนะครับแล้วก็เลื่อนมานี่เลยนี่เลย แล้วก็มาดูมันก็จะมีพวก skill ให้เราดูนะเห็นไหม skill 1นะครับบาทาขับเคลื่อน skill ที่2ม้าเหล็กจู่โจมนะครับ skill 3นะครับจากกลสี่ขาแล้วก็เป็นคอนะครับเห็นไหมพลังขับเคลื่อนนะครับนี่อันนี้คือตัวคอใหม่นะครับที่จะมาแทนเกริวกันชุบนะครับเราก็จะได้เปลี่ยนคอกันแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็ กดไลค์ผมด้วยนะ ผมเห็นคนไม่ค่อยกดไลค์ผมเลยอ่ะมัวแต่ดูกันอ่ะฝากกดไลค์ผมด้วยนะผมจะได้ทำงานที่ช่องนี้ต่อนะครับถ้าคนไลค์น้อยเนี่ยผมอาจจะตกงานได้นะอย่าให้ผมตกงานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่มีงานทำนะครับ <laughs> ผมจะไม่มีงานทำแล้วทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมจะมาสุ่มอัศวินขับเคลื่อนให้ทุกคนได้รับชมนะครับในวันที่1นะ ก็ขอให้ผมไม่เกลือก็พอนะครับแล้วก็ขอบคุณช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยมากๆครับที่ให้โอกาสผมนะครับฝากติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับแล้วก็ติดตามช่องมอร์มิ่งด้วยนะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนก็ bye bye ครับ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 
วาริวาริโนฟูเรเตะ